เดี๋ยวคันนี้มา เปลี่ยน thermo ตัวปรับน้ำยาแอร์นะครับ คันนี้ลูกค้าเขา แปลง thermo มาละเป็นหางหนูซ่อนไว้ในตู้แอร์แต่มันปรับลำบากนะครับ ตัด อุณหภูมิก็ไม่ค่อยแม่นยำผมย้ายมาไว้ในรถแล้วครับ ย้ายมาไว้ข้างนอก
เดี๋ยววันนี้มาดูการแปลง thermo นะครับ thermo ไฟฟ้า หรือว่า thermo หางหนูนะครับ ตัวเนี้ยที่ผมจะแปลงเนี้ยเป็นไฟฟ้านะครับ อันนี้คำสั่งของกล่องมันก็ไม่มีละ นะครับคำสั่งกล่องหายไปแล้วนะครับ คำสั่งกล่องก็โดนตัดออกก็เหลืออยู่2สายไฟ2เส้นนะครับ มันจะมีเส้นสีเขียวกับสีแดงนะครับ ก็ให้ตัด ออกนะครับ แล้วก็ต่อสายโทโมที่เราแปลงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเอา ตัวเซนเซอร์ ตัว thermo นะครับเซนเซอร์ของเขาครับ แล้วก็ยัดเข้าไปในตู้นะครับ ยัดเข้าไปในตู้เนี้ย ยัดเข้าไปนะครับ จะได้อุณหภูมิจะได้ตัดแม่นยำนะครับ อุณหภูมิจะได้ตัดแม่นยำผมก็ได้ แย่เข้าไปละเดี๋ยวผม ประกอบเดี๋ยวต่อสายไฟนะครับ อันนี้สายไฟวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกไปหาคอมแอร์นะครับ2เส้น จะมีสีแดงนะครับ สีแดงกับสีเขียว นะครับ นะไม่รู้จะมองเห็นไหม สีแดงกับสีเขียวนะ อันนี้ถ่ายกลางคืน นะครับ หลังจากที่ ต่อเสร็จมันก็จะได้ สายไฟมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ สายไฟก็จะวิ่งเข้าก็วิ่งออกนะครับ แล้วก็ตัวปรับอุณหภูมิเราก็ต่อสายมายาวๆ จะได้ปรับอุณหภูมิได้ นะครับ ทำเสร็จก็ เก็บงานเก็บสายไฟนะครับ สายกาวก็ลงตรงนี้เลยนะครับ สายกาว นะครับ อันนี้ก็สายสโม ก็จะทำให้ยาวๆแบบนี้นะครับเผื่อถอด จะได้วางแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับ ว่าจะเอาให้เย็นน้อยเย็นมากนะครับ ให้คอมแอร์ตัดช้าตัดเร็วนะครับ อันนี้เย็นมากๆเลยนะ แทบจะคอมแอร์จะไม่ตัดเลยจะให้เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะให้เย็นน้อยๆ เย็นน้อยๆคอมแอร์ก็จะตัดเร็ว คอมแอร์ก็จะตัดเร็วนะครับ อันนี้คอมแอร์ตัดนะครับ อันนี้คอมแอร์ทำ ผมอยากให้ทำอุณหภูมิประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ก็สายไฟ ก็จะเก็บในประมาณนี้นะครับ สายไฟ2เส้นนะครับ จะวิ่งเข้าหา servo แอร์นะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ ก็ฝังอยู่ในตู้นะ ต้องเอาไว้ในตู้ ถ้าเอาให้ดีนะครับ ต้องไว้ในตู้นะครับ โทโม แบบนี้ เขาจะมาแหย่ไว้แค่ข้างในตู้นะต่อง่ายมากเลยนะครับแค่มาแหย่ไว้ในตู้นะครับเรามาต่อสายไฟ2เส้นวิ่งเข้าวิ่งออก นะครับมันจะต่อง่ายนะครับเขาเรียกว่าโทโมหางหนูจะเอามาแยกไว้ข้างนอกไม่ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะปรับจูนลำบากนะครับ ปรับจูนลำบาก นะครับ เป็นเขาเรียกว่าโทโมหางหนูอันนี้ของผมเป็นโทโมไฟฟ้าก็จะย้ายมาอยู่นี่ จะให้ลูกค้าปรับจูนเอาได้เลยนะครับเย็นมากเย็นน้อยนะครับอยู่ลูกค้าปรับจูนเลย หลังจากที่ประกอบเสร็จก็อุณหภูมิผมจะปรับได้ประมาณนี้คอมแอร์ค่อนข้างที่จะปรับดีแล้วต่อดีแล้ว นะครับอันนี้คือตัวปรับอุณหภูมิแอร์นะมาแยกไว้ข้างนอกแล้วตัวนี้จะ control ไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ยัง control หน้าคัดคอมแอร์ได้อยู่นะครับอันนี้หน้าคัดคอมแอร์ไม่ทำนะครับ อันนี้คอมแอร์ตัดละนะครับคอมแอร์ตัดละ อันนี้พัดลมนี้ก็ยังเปิดได้ปกตินะครับ แต่ตรงเนี้ยยังมัน control ไม่ได้ละนะครับอย่างเดียว แต่ตัวปรับอุณหภูมิผมย้ายมาไว้นี่แล้วนะครับ เพื่อกับการใช้งานของลูกค้านะครับ คอมแอร์ทำแล้ว นะครับ ก็ ทำไว้ประมาณนี้นะครับก็ให้ปรับอุณหภูมิเอา ถ้ามันเย็นเกินไปเราก็สามารถที่จะลดได้นะครับ มันเย็นเกินไปเราสามารถลดได้ปิดได้ปิดตรงเนี้ยหน้าคัดคอมแอร์เนี้ยได้นะครับเปิดหน้าคัดคอมแอร์ตรงนี้ได้นะครับ จะให้เย็นมากเย็นน้อยก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับตัวปรับอุณหภูมิ ตัวนี้นะครับให้เย็นมากๆเลยคอมแอร์ไม่ตัดอะไรประมาณนี้นะครับเอาให้สุดเลยนะครับถ้าอยากได้เย็นความเย็นประมาณนี้สู้แดดหน่อยกลางวันนะครับก็ปรับมาประมาณสักครึ่งนึงนะครับหรือว่าจะสุดเลยก็แล้วแต่ลูกค้านะครับถ้า อากาศเย็นนะครับฝนตกเราก็สามารถจะปรับได้แค่ มานิดนึงนะครับฝนตกละวันนี้ฝนตกแค่ให้มันตัดต่อตอกแตกตอกแตกก็ปรับมานิดเดียวก็พอนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คอมแอร์อยู่ที่กำลังคอมของแต่ละท่านด้วยนะครับก็พิจารณาคอมของท่านก่อนนะครับว่ามีน้ำยาไหมคอมแอร์มีกำลังดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ตัดต่ออย่างแม่นยำนะครับ อยู่ที่คอมแอร์อยู่ที่ตู้แอร์นะครับว่ามีคอมมีกำลังอัดดีไหมนะครับ ก็นี่นะครับก็จะซ่อนไว้ในตู้แอร์อย่างนี้ตัว เขาเรียกว่าตัวโทโมไฟฟ้าต้องแหย่ไว้ติดไว้ ที่เดิมนะครับ แปะไว้ตรงข้างๆตู้นะครับอย่าปล่อยห้อยไว้นะครับเดี๋ยวมันจะตัดไม่ค่อยแม่นยำนะครับ โอเคครับ ใครที่มีอาการคอมแอร์ตัดต่อตัดต่อตัดไม่เนียนนู่นนี่นั่นก็เช็คอาการเบื้องต้นกันก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำนู่นนี่นั่นคราวนี้ลูกค้าเขาแปลงมาแล้วไงแต่นี้ถ้าใช้งานจริงมันจะลำบากนะครับก็นึกถึงลูกค้าใช้ด้วยนึกถึงที่ผมเคยใช้รถมาก่อนนะครับ อันนี้คอมแอร์ตัดละนึกถึงที่ผมใช้รถมานึกถึงเวลาฝนตก อยากให้ความเย็นมันไม่อยากเย็นนะครับแล้วก็ไม่อยากปิดคอมแอร์รถกระจกมันจะเป็นฝ้าอะไรประมาณนี้นะครับอยากให้ คอมแอร์ตัดต่อน้อยๆนะครับนี่แหละก็เหตุผลหนึ่งนะครับคอมแอร์ทำไมเย็นจังเย็นจังนี่ครับ แต่ขับกลางคืนเนี้ยผมอยากให้เย็นน้อยๆไม่สามารถที่จะปรับจูนได้ครับจะมามุดเตะเกะนี่มันก็คงว่าไม่ใช่นะครับเวลาขับรถนะครับก็นึกถึงความปลอดภัยนึกถึงความสะดวกสบายอันนี้คอมแอร์ทำแล้วนะครับ ฟังเสียงหน้าคัดคอมแอร์รอบก็นิ่งอยู่ วันนี้มาให้ดูแค่ ตัวปรับอุณหภูมินะครับ รอบก็ดูกันมาหลายคลิปแล้วครับก็ให้ดูอันนี้กันมั่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะครับอันนี้ก็องค์ลูกค้าเขาแปลงมาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับรอบเครื่องของลูกค้าก็ได้นิ่งๆเลยนะครับ 1,000 นะครับ รอบก็ได้นิ่งๆนี่แหละครับก็ทำรถทำให้สมบูรณ์มันก็จะสมบูรณ์ตั้งแต่เครื่องยนต์สมบูรณ์ตั้งแต่แอร์ระบบแอร์ทุกๆอย่างนะครับก็ ระบบแอร์ระบบเครื่องยนต์ทุกๆอย่างนะครับที่ลูกค้าต้องการอยากทำและอยากจบกับผมนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คอมแอร์ตัดละคอมแอร์ตัดแล้วนะ คอมแอร์ตัดละ เดี๋ยวรอดูคอมแอร์ทำอันนี้ผมเปิดประตูไว้นะ ความเย็นมันจะออกนอกมั่งมันก็เลย ความเย็นก็ไม่ค่อยแม่นยำอยู่ในห้องโดยสารนะครับ มันก็จะอาจจะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูคอมแอร์ทำนะครับ เดี๋ยวสักพักคอมแอร์ก็ทำ อันนี้ผมอยากให้เย็นน้อยๆคอมแอร์ก็จะตัดเร็ว คอมแอร์ทำละ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็นี่แหละครับใครจะมีปัญหาเรื่องคอมแอร์ไม่ตัดนู่นนี่นั่นก็ดูกันเอาไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็คอมแอร์ไม่เย็นไม่ฉ่ำก็อยู่ที่กำลังคอมนู่นนี่นั่นด้วยนะครับก็เช็คกันก่อนนะครับอันนี้แค่ ตัว thermo ตัวปรับน้ำยาแอร์นะครับ ตัว thermo ตัวตัดต่อหน้าคัดคอมแอร์ตัวตัดต่อ อุณหภูมิของตู้เย็นแค่นั้นเองนะครับของตู้นะครับสารทำความเย็นนะครับถ้าตู้แอร์ไม่เย็นหรือว่ายังไงมันก็จะไม่ตัดนะครับแอร์ก็จะไม่เย็นฉ่ำก็เช็ค ต่างๆนานาด้วยนะครับ หลายๆจุดนะครับ โอเคครับผม ก็ได้ประมาณนี้ คอมแอร์ตัดละ คอมแอร์ตัดไปอีกรอบนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูคอมแอร์ทำนะครับ อันนี้ตัวปรับอุณหภูมินะครับเดี๋ยวดูรอบเครื่อง นะครับ เดี๋ยวดูรอบเครื่องนะ คอมแอร์ทำแล้ว กล้องไปโฟกัสไอ้ตรงก้าน พวงมาลัยนะครับ ก็จะได้นิ่งๆประมาณนี้นะครับ รอบเครื่องดีแล้ว ตัวคอมแอร์ก็ต้องดีด้วยนะครับตัวคอมแอร์ก็ต้องดีด้วยตัวปรับอุณหภูมิก็ต้องดีด้วยไม่ใช่ว่าคอมแอร์ตัดต่อช่างทำไมรอบเครื่องไม่ดีนู่นนี่นั่นก็ช่างเขาปวดหัวเหมือนกันนะครับก็อยากทำให้มันจบตั้งแต่ตัวปรับอุณหภูมินะครับก็ตั้งแต่รอบเครื่องตั้งแต่ vacuum ตั้งแต่รอบเครื่องยนต์เครื่องสะดุดนู่นนี่นั่นก็นี่แหละครับอาการไล่ของ มันต้องทำให้ลูกค้าให้จบถ้าไม่จบเดี๋ยวลูกค้าก็มาถามว่าคอมแอร์ผมทำไมไม่ตัดทำไมคอมแอร์ผมตัดบ่อยตัดบ่อยอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยครับก็หนึ่งเหตุผลละไอ้ตรงนี้แหละนะครับ รอบเครื่องก็ได้นิ่งมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ control ได้อย่างที่ผมบอกนะครับ control หน้าคลัตช์คอมแอร์ได้อันนี้เปิดพัดลมนะครับตรงนี้ก็มาปิดหน้าคลัตช์คอมแอร์ได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ให้เย็นน้อยเย็นมากก็หมุนเอานะครับ โอเคครับผม